ที่ค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกคุณโสมทิพย์หินเทานายกสมาคมแม่บ้านทหารบกและคณะลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยมกิจกรรมและการดำเนินงานของสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองทัพภาคที่สามในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกโดยมีคุณคัทลียาแสงสิริรักษ์ประธานสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองทัพภาคที่สามและคณะร่วมให้การต้อนรับ โดยได้รับฟังการบรรยายสรุปการดำเนินงานตามนโยบายสมาคมแม่บ้านทหารบกของสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองทัพภาคที่สามณห้องคชรัตน์หนึ่งกองบัญชาการกองทัพภาคที่สามพร้อมทั้งมอบเงินสงเคราะห์และอุปกรณ์ทางการแพทย์แก่บุตรที่มีความต้องการพิเศษของกำลังพลในสังกัดกองทัพภาคที่สามจำนวนสี่รายเพื่อเป็นการให้ความช่วยเหลือแก่กำลังพลที่ได้เสียสละทุ่มเทให้แก่ประเทศชาติเสริมสร้างขวัญกำลังใจให้กับกำลังพลณโถงกลางกองบัญชาการกองทัพภาคที่สามจากนั้นค่ะเดินทางไปเยี่ยมชมศูนย์พัฒนาเด็กเล็กทารีฉัตรค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชโดยนายกสมาคมแม่บ้านทหารบกนะคะได้มอบนมและอุปกรณ์ของเล่นให้กับเด็กๆเพื่อพัฒนาและก็ส่งเสริมคุณภาพชีวิตของเด็กได้ดียิ่งขึ้นพร้อมกับเน้นย้ำการปฏิบัติการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดนะคะป้องกันการแพร่ระบาดในสถานศึกษาและสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ผู้ปกครองในการนำบุตรหลานเข้ามาใช้บริการโดยดำเนินการจัดตั้งจุดล้างมือจุดคัดกรองวัดอุณหภูมิร่างกายเจลแอลกอฮอล์ล้างมือจัดสถานที่ให้เว้นระยะห่างในการจัดกิจกรรมต่างๆปัจจุบันมีเด็กเล็กก่อนวัยเรียนนะคะซึ่งเป็นบุตรหลานของกำลังพลและชุมชนรอบค่ายจำนวนห้าสิบสองคน นอกจากนี้นะคะยังได้เยี่ยมชมตลาดนัดค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชพร้อมกับเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ของกำลังพลและครอบครัวเพื่อเป็นการช่วยเหลือครอบครัวของกำลังพลชั้นผู้น้อยให้มีรายได้พิเศษและกำลังพลได้บริโภคสินค้าที่มีราคาถูกกว่าท้องตลาดณอาคารเสนามาตย์ค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชในโอกาสนี้นะคะนายกสมาคมแม่บ้านทหารบกได้เยี่ยมชมผลิตภัณฑ์แม่บ้านทหารบกนะคะสาขากองทัพภาคที่สามพร้อมกับทำกิจกรรมเวิร์กช็อปค่ะการทำ eco print นะคะการทำโมบายหรือว่าตุงแล้วก็ข้าวพันธุ์ผักร่วมกับสมาชิกสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองทัพภาคที่สามณสโมสรบันเทิงทัพค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชค่ะ